ไม่ดีจริง สัญญาณเน็ตไม่ดี ข้าวกินข้าว ยาบริเอ็น ใครว่างก็แวะเข้ามานะ ไม่รู้สัญญาณเน็ตดีหรือเปล่าเราเป็นสัญญาณ เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ต เออใครเข้ามา ตรวจสอบสัญญาณให้หน่อยดี สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีไหม ทุกคน แป๊บนึง ว่าจะเอาไมค์ใหม่ ลืมมาใหม่ใหม่ โอ้
Okay, I will do that. Yeah, or you can just message me, right? Uh, I might.
โอ้เจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว สัญญาณดีไหมอะ ทุกคน เช็คเช็คสัญญาณ เรามากินข้าว เช็คสัญญาณว่ามันดีไหม เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีแห้งจัง คิดถึงบ้าน อาหารแพง มีแห้งจังสัญญาณเน็ตพี่ดีไหม สัญญาณเน็ตพี่ดีไหม อันนี้พี่เช็คสัญญาณเน็ตว่ามันโอเคไหม เพราะเดี๋ยวพี่จะไป ตรงอันเนี้ย พี่ไม่แน่ใจว่าสัญญาณเน็ตมันดีไหม บอกพี่หน่อย มีฝรั่งไหมมีสิเยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหาร อาหารแพงอยู่นะไม่ดีเออว่าแล้วเพื่อน ฉันฉันไอเนี้ยฉันกำลังแบบว่าฉันกำลัง test ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตฉันดีไหม มัวมัวยังไม่คง เหรอ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอะ ตอนนี้คงที่ยัง เพราะว่า มือถืออะ อีกเครื่องนึงมันไม่มีเน็ตเลย เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนไง เราเราใช้อันเดียวแล้วทีนี้ไม่รู้ว่ามีสัญญาณมันดีไหมเพื่อนบอกมา มัวมัว กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เออ แล้วเราอยู่นี่นะกับข้าวแพงมากเลยนะ อาหารเยอะอยู่แต่ว่ามันแพง สู้ สู้เมืองไทยเราไม่ได้ สู้เมืองไทยเราไม่ได้ อุ้ย เดี๋ยว ดูไปอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ดีเออเนี่ยเราอันนี้คือพี่เทสสัญญาณว่ามันโอเคไหม แล้วพี่จะพาไปตรงอีกที่หนึ่ง ฝรั่ง มาฝากแหน่จักคน <laughs> เพื่อนไอ้ไม่ดีเลยค่ะเพื่อนเออเนี่ยฉันเช็คสัญญาณอยู่ ฉันเช็คสัญญาณว่ามันโอเคไหม สัญญาณไม่ดีเลยหรือ เพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีเครื่อง test อีกเครื่องคุณพี่เขาไปหาซื้อกับข้าว เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้ คุณพี่เขาก็ไปหาซื้อนี่ไง เป็นซิมไทยใช่ไหมหรือซิม สิงคโปร์ เป็นซิมสิงคโปร์ซิมสิงคโปร์ ใช้ใช้ อีซิมอะไรเนี่ยแหละ ใช้เป็นสัญญาณของสิงคโปร์ใช้สัญญาณสิงคโปร์ อันนี้มันก็คือ อีซิมเรื่องอะไรสักอย่าง ที่ไม่แน่ใจต้องถามคุณพี่ แล้วพี่ไม่มีเน็ตดูด้วยนะว่ามันดีหรือไม่ดี อาหารเยอะนะ เดี๋ยวเราจะพาดูอาหารนะ อาหารเยอะอยู่ อ่า อาหารเยอะมาก ถ้าเกิดกระดุกกระดิกนี่มันจะไม่ดีเลยนะ เยอะอาหารเยอะมาก เดี๋ยวก็เสถียร รอแป๊บหนึ่งเออไม่พี่เพิ่งจะใช้ด้วยไงพี่เพิ่งจะใช้ด้วยว่ามันโอเคไหม นี่ จอดทำกับข้าวเขาเธอไม่ต้องจอดฉันฉัน ฉัน test เน็ต ฉัน test ฉัน test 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 มัวมากเหรอ เออ ก็อย่างเนี้ยเราเรา test ก็เลยว่ามันยังไง ได้ไหม ได้ไหม สัญญาณมันโอเคไหมโอ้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  ไม่รู้อะ ทักทายทักพี่เสือเย็น สัญญาณมันโอเคไหม ลืม ทักทายทักทาย เออ อันนี้ก็คือเช็คเช็ค สัญญาณ สัญญาณสัญญาณอินเทอร์เน็ต ว่ามันโอเคไหม มีผู้บ่าวมานั่งกินด้วย <laughs> เจอเจอผู้บ่าวนะผู้บ่าวไม่รู้ว่าเขา ชัดเจนชัดเจนโอเคได้แล้วใช่ไหม มันต้องรอสักสักพักหนึ่งหรือเปล่า ต้องรอสักพักหนึ่ง มีผู้บ่าว มีผู้บ่าวส่วนน้อยนั่งกินด้วย <laughs> เขาไม่รู้ว่า โอเคเหรอ บอกโอเค มัวมัวเหรอ เออไม่เราเราเราต้องลองลองลองยาวๆว่ามันจะยังไง ลองดูว่ามันจะยาวนิดนึงว่ามันจะยัง เออ test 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 เสียงสะดุด เออเราใช้ไมค์ เออเราใช้ไมค์ไง ได้ไหม บอกโอเค แล้วจะทำยังไงล่ะ บอกโอเคแล้วจะให้เราทำยังไงวะเนี่ย มันบอกโอเคเลยหรือ โอ้ยเราเราจะไปเอาเน็ตยังไงล่ะเราไม่มีเน็ต ถ้ามันไม่โอเค โอเค มัวมากกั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 ก สงสัย ก็รอพักหนึ่งรอดูว่ามันจะได้ไหม ไม่ได้เราก็ไม่ได้ไลฟ์แหละ ต้องรอ ลางๆเออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณพี่เอาโทรศัพท์มาก่อนเดี๋ยวรอดู เราไม่มีโทรศัพท์ดูเลย น้องแอ้ สัญญาณไม่เนี่ยสัญญาณไม่เสถียรหรือ พี่มีโทรศัพท์ดูเลยอะ ว่ามันยังไงต้องรอต้องรอ ต้องรอสามีพี่มาสามีพี่กำลังไปกิน โอเคเลยหรือ เดี๋ยวลองแป๊บนึงก่อน เป็นลางๆไม่แน่ใจถ้าเกิดมันไม่ดีก็ไม่ได้ไลฟ์แหละ สิบห้าทีแล้วค่อยขึ้นมาใหม่ เออเออใช่ เออเดี๋ยวพี่จะลองอีกทีเนาะ ลอง ว่าไงเพราะว่าพี่เพิ่งจะใช้วันแรกไว้ไง เดี๋ยวพี่จะใช้อีกเดี๋ยวพี่จะลองอีกรอบนึง อันนี้ก็สิบจุดสามปล่อยก่อนแป๊บนึงสะดุดสะดุด ก็ไม่มีเครื่องเครื่องอื่นก็ไม่เพราะว่า เปิดเน็ตเครื่องเดียว ถึงไวแท้ ถึงตั้งนานแล้วถึงหอพักแล้วด้วยถึงโรงแรมแล้วด้วย ลงลง เออเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเช็ค บอกโอเค เออ